ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Siam Luxe Motors ช่องที่ผสมผสานระหว่างสไตล์และสมรรถนะได้อย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดเชิงลึกของรถยนต์ครอบครัวยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Avanza ปี 2026 ซึ่งได้รับการพัฒนาให้เหนือขึ้นในทุกด้าน ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความสะดวกสบายและประสบการณ์การขับขี่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Toyota Avanza 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจดลืมภาพรถทรงกล่องแบบเดิมไปได้เลย เพราะดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความทันสมัยมากขึ้น ตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม เชื่อมต่อกับไฟหน้า LED ดีไซน์คมสวยที่มาพร้อมระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยและทัศนวิสัยยามค่ำคืน กันชนด้านล่างออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ ส่วนไฟส่องสว่างกลางวันแบบ LED เพิ่มเอกลักษณ์ความเป็นโตโยต้าได้อย่างชัดเจน ด้านข้างตัวรถมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายของตัวรถดูมีพลังมากขึ้น และต่อเนื่องไปจนถึงด้านท้าย กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวและระบบพับอัตโนมัติ เพิ่มความหรูหราตัวถังยาวขึ้นเล็กน้อยช่วยให้มีพื้นที่ภายในมากขึ้น และเสริมความมั่นคงในการขับขี่ ส่วนด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย LED แบบใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นไฟ light bar ให้ความรู้สึกอนาคตและพรีเมียมมากขึ้น โดยรวมแล้วดีไซน์ของ Avanza 2026 ดูหรูหราและลงตัวกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ต่อกันที่สมรรถนะเครื่องยนต์โตโยต้าอแวนซา 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ 2 แบบตามตลาด เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.3 ลิตรกำลัง 98 แรงม้าเหมาะสำหรับการขับในเมืองและประหยัดน้ำมัน หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร DOHC Dual VVTi กำลัง 106 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและประหยัดยิ่งขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังมีรุ่น Mild Hybrid ในบางตลาด ซึ่งใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและประหยัดเชื้อเพลิงได้ยอดเยี่ยม ในด้านการขับขี่ Avanza 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลมากกว่าเดิม ด้วยแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหน้าแบบใหม่ แทนระบบขับหลังของรุ่นก่อนทำให้ควบคุมง่ายขึ้นโดยเฉพาะในเมือง พวงมาลัยมีความแม่นยำและตอบสนองไว ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ขับสบาย ซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมขับบนถนนขรุขระหรือบนทางหลวงก็ยังให้ความนิ่งเงียบโตโยต้ายังใส่ใจเรื่องการลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนทำให้ห้องโดยสารเงียบและรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเมื่อเปิดประตูเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราทันที แผงคอนโซลดีไซน์แนวนอนดูสะอาดตา ใช้วัสดุนุ่มมือในห่อลายจุดหน้าจอสัมผัสขนาด 8 หรือ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบทำงานลื่นไหลและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดดิจิทัลในบางรุ่นสามารถปรับรูปแบบแสดงผลได้อย่างทันสมัย มีระบบ Push Start กุญแจ Smart Entry แอร์อัตโนมัติและเบรกมือไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระมากขึ้น เบาะแถว 2 สามารถเลื่อนและเอนได้ ส่วนเบาะแถว 3 เข้าออกได้ง่ายด้วยระบบพับอัตโนมัติ พื้นที่เก็บของก็จัดเต็มมีช่องเก็บของตามจุดต่างๆ ทั้งประตูทุกบานถาดใต้เบาะและกล่องเก็บของขนาดใหญ่พับเบาะหลังลงก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ในด้านความปลอดภัย Toyota Avanza 2026 มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่มีฟังก์ชันครบเช่นระบบป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบเตือน